าย ที่หมอนกันแต่ โอ้ย วันนี้จะมาพูดเรื่องยายทองกร นะทุกคน ยายทองกรนะครับ นอนเราบอก วันนี้เราจะไม่มีการ หยุมกันนะ จริงๆแล้วพี่น้องเอ้ย ยายทองกรหมอบอกว่า ยายทองกรเป็น มะเร็งเม็ดเลือดขาว แล้วก็มีภาวะไตเสื่อมบอก ด้วยแล้วจะปวดหลังพี่น้องวันนี้เพิ่งไปเจาะไขสันหลังมานะครับแต่ว่าแกก็ กินข้าวได้ก็อะไรได้ก็โอเคแต่หมอบอกว่า มันมีโอกาสหายไหมโอ้
อืม
มีโอกาสหายไหม
มี ก็มี มาดูละ
เขาว่าต้องให้คีโมนำเด้
อืมก็ให้คีโมให้ครบ มะเร็งเม็ดเลือดขาว ก็เซนกับคีโมอยู่ด้วยล่ะ
แล้วปวดหลังพี่น้องปวดวันนี้มีกะกินข้าวบ่ได้ ลุกไม่ได้เลยนะ เจ็บผิดโตเนี่ยคือเจ็บเลยเด้ นั่นล่ะ เพิ่นเห็นหลานเพิ่นก็ดีใจเติบหลานไปเยี่ยมผู้พาไปเยี่ยมเมื่อ มาสมุนได้ไปโรงเรียนเดี๋ยวให้มาสมุนไปเยี่ยม ยายทองกรด้วย เกลียดตัวน้อยอยู่พี่น้องอยากเบิ่งหมอลำมันนะ อยากเบิ่งหมอลำอีสานนครศิลป์ ว่าปิดวงวันที่10ติแม่ สิไปเบิ่งเพิ่นนี่
ไปไหวอยู่ติ
แล้วก็คิดว่าเราสิดีขึ้นได้แล้ว ไอ้ขั้นตอนเริ่มแรกการรักษาเขาก็จะให้ยาสเตียรอยด์มันบ่โอ แล้วก็ยากดภูมิมันบ่เขาเอิ้น มาประกอบกับ
คีโมไม่ใช่หรอ
ไม่เขาบอกว่า นี่ออกโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะให้ ยาสเตียรอยด์ แก้ปวดแล้วก็ยากดภูมิใหม่แล้วมาจังอีกอาทิตย์นึงยังมาให้คีโมวางสิแหม่
อืม ตามนั้นล่ะ
มันไม่เห็นเนาะข้อความขึ้นพี่น้องมันมีข้อความขึ้นจักเป็นอิหยังดอกพ่อใหญ่มากนี่ ข้อยก็งงง มันเป็นนำโทรศัพท์เดี๋ยวมันเป็นนำอัน อ่านก็บ่ได้ ศูนย์นั่นล่ะ ก็เลยไม่มีอารมณ์ที่จะออกไปไหนนะทุกคน เฮ้ยว่าแยกกันอยู่เอา โอ้
หืม
FC ว่าคือว่าแยกกันอยู่
เธอเป็นคนเว้าเองไหม ต้องถามเธอเด้
เอา มือแยกเขาก็แยกแหมมื้อนี้เขาก็ต้องการกำลังใจบ่ฉันถามเธอแน่
เธอต้องการบ่ล่ะ
โอ้ยบัดสมัยตะกี้คือบ่ต้องมาถามว่าต้องการกำลังใจบ่ต้องการกำลังใจ บัดซุมื้อนี้ก็ต้องมาถามกันไอ้ซะกูครับ
ต้องการมอบกำลังใจ ไม่เป็นไรนะเธอ เดี๋ยวแม่ก็ดีขึ้นหรอก สู้ๆนะ
จำเนี่ย
อืม
บัดตะกี้คือเป็นแบบนี้ ซุมื้อนี้มันคือฟีลเพื่อนคักแท้
เอาก็เป็นเพื่อนกันไหมเป็นหมู่เป็นเพื่อนเป็นฝูงกันไหม เป็นหมู่เป็นพวกกันไหม
เป็นเที่ยวท่องหยัง เลขาสาว เป็นกำลังใจให้ยายขอบคุณครับทุกคนกอดกันให้เบิ่งเนี่ยเขาบ่กอดข่อยดอกได้ให้กำลังใจเขากันยังแบบว่าเอานิ้วมาสัมผัสข่อยพี่น้อง
บ่เป็นหยังดอกเธอ
เบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะ
เป็นหยังดอก
ป้าไม่ถึงที่มึงเด้อ ฉันน่ะมานอนกับเธอเพราะฉันน่ะอยากได้กำลังใจ
อืม
กับเย่หันมากำลังเฟี้ยกันวะนะ เข้ามาดูคนรักกันมาพูดเรื่องยายทองกรมาอัปเดตอาการยายทองกรครับ นี่แม่มันคือแบบนี้แม่โอเขาจะบอก มันไม่มีข้อความขึ้นจะเป็นนี่อย่าง
ขึ้นแบบนั้นคืออะไร
ก็มันไม่เห็นข้อความไง ก็มาก็วันนี้ไม่อยากนอนคนเดียวฉันก็อยากฉันก็อยากมีคนพูดบ้างเธอเป็นหมอฉันก็มาเล่าอาการแม่ฉันให้ฟัง ว่ามันเป็นยังไงแบบไหน
อืม
เธอเป็นหมอบ่นี่
เป็นหมอแหละหมอลำเนาะ
อย่าถึงที่กูเด้อ เธอลองให้กำลังใจฉันแม่ก็ว่าหันเธอจังได้ก่อน พี่น้องเบิ่ง มึงไปอยู่ของมึงไป เอาหมอนไปขังเอาไปขังนั่นกูศูนย์ กูสิกลับไปนอนเฮี้ยนกูดอก ป๊าดกูสาดมาหามึง พี่น้องไม่ได้บอกกันบอกกันไม่ดีเพราะค่ำดอก บอกกันไม่ดีเพราะค่ำมีหลี ตามนั่นล่ะ
หรือว่าดีขึ้นหรอก ให้ยาเนาะอยู่กับอาจารย์หมอ
เออ เอาสิซะเดี๋ยวฉันก็สิไปนอนบ้านฉันดอกฉันไล่เสร็จแล้วเพราะว่าฉันรู้สึกว่าเธอบ่ได้ซอยหยังฉันเลย บ่ได้แบบว่า บัดสมัยตะกี้นะ กอดกูหอมกูว่าถ้ากูพลิกคิงแน่เนี่ยโอ้ย บัดซุมื้อนี่ขนาด แทนที่กูมานอนนำเนี่ยสิเราได้ว่าแบบ สงสัยโน้ตมันก็คงอยากได้กำลังใจมันก็คงแบบเครียดเรื่องแม่มันบ่เว้าพี่น้อง คุณ
เธอก็มีกำลังใจดีอยู่บ่แม่นบ่
ฉันก็มีจากลูกฉันเท่านั้นแหละจากเธอฉันจากแฟนเนี่ยไม่เคยได้รับแล้วแหละ
จากคนอื่นล่ะ
คนอื่นเขาก็มีแต่ว่าให้หายเร็วหายเร็วๆ มันก็บอกคือคนนอนน้ำกันนั่นแหละ กำแพงเมืองจีนต้องมี อุ๊ยพะนะ สิพี่น้องเอ้ยเยี่ยมกันดวงกันเป็นยังสี่ล่ะคนเฮา อยู่ไกลกันหลายผลเนาะเคยได้ตัวไปกันสิตอนนี้แยกบ้านต่อไปเราก็จะ
อืม
อยู่คนละจังหวัดเลย นั่งกันสิไปใช้ชีวิตของนางกันนะ ไม่ได้น้อยใจอย่างเลยมาว่าขี่น้อยใจปากร้ายขี่น้อยใจอยู่นี่เดี๋ยวไม่น้อยใจเลย ไม่ต้องมาเติมเน็ต ดูคนรักกันดอกเขาไม่ได้ฮักข่อย ศูนย์ เอ้ย กูอุตส่าห์หนีมานอนน้ำปานนี้แม่ป๊าด แต่กูคือจังเงิน
ก็นี่ไงก็ให้กำลังใจ
เดี๋ยวมึงเจอกู เดี๋ยวมึงเจ็บไข้ได้ป่วยมานี่ล่ะกูสิยืนเบิ่งมึงอยู่ไกลๆกูสิชะโงกหน้าเบิ่งมึงกูสิถามมึงว่าเป็นจังได๋กูว่าจั่งซี้ล่ะกูศูนย์
<coughs> เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปเยี่ยมยายทองกรอยู่เด้อครับ พรุ่งนี้จะไปเยี่ยมยายทองกรเพราะว่าวันนี้ เข้าโรงพยาบาล หมอก็ทำงาน ก็เลยไม่ได้ไปเยี่ยมยายทองกรเลย
ข่อยสิปากแข็งอีหยังพี่น้อง ก็ข่อยก็มานอนนำนางข่อยก็ว่าข่อยมานอนนำนาง ปกติข่อยก็นอนอยู่เรือนข่อยอันนี้ข่อยก็ ข่อยก็บ่อยากอยู่คนเดียวเนาะบ้านหลังนั้นข่อยอยู่คนเดียวแหม ข่อยสิรู้มานอนนำอยู่ ใส่ว่าแยกเตียงกันเพิ่นว่านั่นน่ะ แยกฮอดบ้านพุ่นล่ะ ศูนย์
แบบใดนี่คือบ่เว้าเงียบ
อ่านข้อความอยู่ ดูจนอ่านบ่ได้เธอสิฉันเว้าอยู่ผู้เดียวฉันก็ต้องตอบข้อความ F ส่ง FC ออกตอบข้อความทางบ้านเพิ่นถามอีหยังมามื้อนี้กำแพงหมู่เจ้าอยู่ไสหมู่เจ้าตัว FC พะนะมีคนว่า ตัวอีหยัง หมายสารเด้อ ผู้ศูนย์
มึงเจ้าตัว FC ไปที
แวะมาทักทายสวัสดีครับ สวัสดีครับชายเดียวสวัสดีพี่ซอยะนะซอยะทำไมไม่ให้ดาวให้อะไรเลยทุกวันนี้น่ะ ซอยะนะแม่พะนะ ยายทองกรเข้าโรงพยาบาลหมอว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวพี่น้อง
ไตก็เสื่อมอีก
ไตก็เสื่อมย้อนเราสุดตอนนั้นเหรอเธอ
เฮ้ย
ยายะทำไมไม่ส่งดาวส่งอะไรให้ส่งดาวอะไรเพราะมันแมนพี่น้องเพราะว่า มันโดนบล็อกของผมมันโดนบล็อกมันปิดกั้นทุกอย่างเลยเห็นเบอร์มึงหยอดไหลปกติเป็นพันหรอเด้ มันปิดกั้นหมดเลยลงอะไรก็ไม่ได้เลยโอ้ยลืมไลฟ์ในเพจเนาะ
อันนี้อะไรนั่นไหนนี่
Facebook บดาเล่าแล้วหมอเวียนผมบดาเล่าหรอครับผมกะ ไม่อยากด่าเล่าวันไหนพี่น้องเอ้ย
อย่าด่ากันเถอะอย่ามาตีอย่ามาฆ่ากันเถอะอย่ามาด่าอย่ามาหยังถอน
เมียเธอสุมือนี่โอ้ฉันบอกเลย ขนาดฉันมานอนห้องเก่าที่ฉันเคยนอน
ลูกก็มีพ่อมีแม่เด้อก็มียายละมุนอยู่เด้อ
ขนาดฉันมานอนห้องเก่าที่ฉันเคยนอน เธอก็เอาหมอนข้างมากันตั้งแต่กูยางเข้าประตูมา
FC ก็สิว่ามื้อเจ้าตัว FC ติสิว่าอีกล่ะ
จะต้องให้ไปไล่อยู่ห้องกับห้องยังสิถึงจังได กับคนมันเคยนอนห้องนี้ก็มานอนมาอย่างธรรมดาล่ะแม่ว่าสบายก็ต้องการ มาปรึกษาหมอว่าเธอหมอว่าอาการเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้มันเป็นจังไดแล้วเป็นหมอได้นี่พวกเจ้าหูบ่แล้วเป็นหมอได้นี่ เธอเป็นหมอบ่นี่
เป็นหมอ
กรวิน หมอลำติ
แม่น
วันนี้ฉันไปเจอฉันลงลิฟต์มาเจอ แม่ FC จากอุดรมาหาหมอที่ศรีนครินทร์นี่แหละ แล้วก็เห็นฉันก็พูดแล้วก็ ใช่บอสโน๊ตไหม ใช่ครับยางแบบมาแป๊บเดียวเลยแล้วก็ยางเหลียวเบื้องหน้าฉันใช่มันใช่บอสโน๊ตไหมใช่ครับ อุ้ยโตจริงคือมาโตผู้น้อยผู้คองคือมาเด็กหนาเด็กน้อยคักแท้ หนาไม่ได้แหล่คือจังเขาว่าเลยเด้อพะนะ
นี่คือยังไงนะ
อันนี้คือบอกให้ฟังไม่ได้อวด
อืม
ยายทองกรไปเจาะไขสันหลังแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเยี่ยมยายเนาะแล้ว
ผลออกแล้วเหรอ
ก็ยัง
ว่าเป็น
ก็เป็น
มะเร็งเม็ดเลือดขาว
เป็น ผลออกแล้วก็ยังว่าเขาหมอบอกเราได้ว่าสิให้ยากดภูมิให้ยาสเตียรอยด์แล้วก็จะไม่คีโมก็มันออกแล้วเนี่ยเขาจังเว้าเนาะ
ทำไมแกมาเป็นตอนแก่วะ
ก็เล่าถือกันมิจฉาชีพมันก็เลยสูดไปเลยแม่เธอ ก็เลยตัวเราอยู่ในมือสาวว่าอยากให้เราเจ็บพี่น้องเราเจ็บเจ็บเราพลิกคิงบ่ได้เราลุกบ่ได้ เราเจ็บบักคัก แต่ว่าลูกเต้ามาเบิ่งหลานไปเบิ่งก็ดีใจอยู่ดอกก็น่าซื่นกินข้าวได้อยู่ เฮ้ย ฉันไหนเธอหอมฉันเธอนึงแล้วกัน ข่อยโอกาสมึงหรอเด้อ ข่อยโอกาสมึงหรอเด้อ
หอมกระแดมเอาแก้มมา เอาแก้มมา สีหอมป่ะนี่ เอาคือหัวขาหัวแหน่
สู้ ปาดคนที่มันบ่ได้สัมผัสกันโดนคนที่มันแบบ นี่มันเป็นอารมณ์แบบนี้ที่สูกูมองหัวกับมันโอ๊ย
เอาแก้มมาสิหอมให้ เร็ว
บอกว่าทองก็ได้ดอก
จบกัน
ปาดพี่น้อง คนที่มันบ่ต่อยกันบ่อีหยังนี่มันเป็นจังซี่ติ โอ้โอ้โอ้กูอยากหัวอารมณ์แบบว่า แล้วเธอ
เป็นหยัง
บ่ตลกเธอก็ตลกฉันก็ตลกเอาเธอว่าเธอก็ต้องตลกแหละความรู้สึกเธอน่ะ
เอาก็สิหอมให้นี่แหม
ก็สิหอมให้นี่แม่พะนะพี่น้องคำว่ามันเอ้ย นี
อยากกูหอ่มคักเนาะ
ถ้าแป้งแน่เขาว่าพะนะ สมมติถ้าแป้งอย่างบัดตะกี้น้ำบ่อาบฟันว่าแป้งเขาก็ ทวนอยู่ดอก แล้วซุมื้อนี่แม่จะได้หัวหล่อเด้อสู่กูจนโอ้ยอยากอายอีหลีเด้ออยากอายคักอายคักโอ้ยรับบ่ได้รับบ่ได้รับบ่ได้ รับบ่ได้พี่น้อง เอาคันมันถึงพันนี่อ่ะ600-700ก็พอละบ่ฮอดพันดอก ซุมื้อนี่มันปิดกันซุอย่างแล้ว700นี่สิ
วันนั้นก็ยังไลฟ์คนเดียวดูเยอะอยู่เลย
ก็มันติดแล้วมันติดแดงแล้วมันจะเดี๋ยวก็บล็อกฉันแล้วนี่
ติดแดงเพราะว่าอะไรอ่ะ
ติดแดงทุกอย่างแหละเว้าคำบ่ม่วนบ่หยังเว้าเฮ็ดหยังทุกอย่างอะมันก็เป็นหมดแล้วนี่แหละคือจังเขาว่านั่นล่ะ จีบกันไม่บอกค่าข่อยคือ มันพี่น้องมันอารมณ์แบบ ไม่ได้เลยอ่ะ
บ่คือเด็กน้อยเธอล่ะเนาะ คือว่าอีหยังอัน อีหยังก่อเห็นโพสต์อยู่ว่าอัน ในเฟซ
เนี่ย หมาเด็ก
หมาเด็ก
เอาใน TikTok เนี่ยเขาบอกว่าหมาเด็กครั้งที่ถามว่าหมาเด็กมันคืออีหยัง เขาบอกกันในเฟซว่าหมาเด็กอิหยังคือหมาเด็กกูไม่ได้หมาเฒ่าว่าจังซี่ บอกขวางเลยบอกว่าหมาเด็กก็คือจังอันหมาน้อยแหมกินหมาน้อยมันหอมมันเร็วเป็นได้ขวานกินหมาน้อยเอ้าบ่เคยอันขอหมาน้อยมาเลี้ยงสิมันนะกินนมติดปากมัน จักบอกไม่ทัวไปจีบได้เป็นน้องซุมันตีแบตเนี่ย
สรุปว่าสิหอมบ่นี่
โอ้มึงก็อยากหัวมึงเยี่ยมมากแบบ อุ้ย
เอาดีๆ
บ่ต้องดอก มันตลกแม่เธอมันบ่เธอบ่ต่อยฉันมาโดนอีหลีเด้อเธอบ่กอดบ่แสดงความรักกับฉันมานี่โด
ก็เมื่อกี้เก่งเมื่อกี้ก็กอดอยู่ไง
กอดแบบไหน
อืม
เห็นมือขึ้นนำ กอดกูยังสี่สิหอมกูก็บอก โอ้ย หอมเถาะขรุ่นคักแล้วมันนะเศร้าๆบ่พี่น้องเจ้าจะไปหาซื้อหมอกรวินต้องไปบ่วง มู่จ่อยซ้ำนี่เด้ออีหลีหูแต่งัวน้อยพะนะบ่จักหมาน้อยเด้อ มันนักจะกระเดียมเดี๋ยวเขาว่า แม่นพี่น้องมันไม่ได้อ่ะนางไม่มันไม่มีอารมณ์แบบว่านาง
ฉันหรือเธอ
รักผมอะไรอย่างเงี้ย
ฉันหรือเธอ
โอ้ยเอาเลยถอน บอกเข้าว่าฉันเลิกงานของม่วงแรงแล้วพะนะกูเห็นมึงไปไล่ซื้อลอตเตอรี่อีตอกอยู่ตั้งแต่บ่าย 3แล้วอีเป็ด
โอ้ยนั่นนั่นถ่าเคสคนไข้กำลัง
เพื่อน
ตรวจเลือดอยู่
ไปถ่ายอยู่ไสบัดนี้
<coughs> เอ้า ถ่าเคสไหมไข้กำลังตรวจเลือด
กับสาวตอกเพิ่นอันแก๊งซื้อลอตเตอรี่เพิ่นฉันเห็นลอตเตอรี่ถิ่มอยู่ว่าหั่น
เลขออกมื้อใด
มื้ออื่นเด้มื้อวันแรงงานมื้ออื่นออก
ซื้อมา700พุ่นเด้อ
ถือจักเทื่อบ่ถามอีหลี
บ่เคยเช็กจักเทื่อ
เธอซุมื้อนี้เวลาเธอกอดเธอเคยเธอกอดฉันครั้งล่าสุดมื้อใดเอาเว้าดีๆ
หือ
เธอกอดฉันครั้งล่าสุดในมื้อใด
จักจำบ่ได้แล้ว กอดไผกอดเธอ
เอา ถึกตีนกูซะเนาะ
เอาคือสิว่าเว้าม่วนๆเว้าดีๆ
มันแดงกว่าล่ะ Facebook กูนั่นน่ะ
เธอว่ามื้อนี้คืออั่นสิบ่มีการ ทะเลาะวิวาทกันอิหยัง
กูมาบอกเรื่องแม่กูมึงก็อุ้ย กูศูนย์กูสำนึกผิดบ่ทันดอกของกูได้ด่ามึงนี่กูศูนย์แล้วเด้อวิทูล กันบอกกันกอดบอกสัมพันธ์เฮาซุมื้อนี้หัวเราะกันเด้พี่น้อง โอ้ยไม่อยากจะบอกกูเกิดตลก แต่ภูผาน่ารักเนาะ ภูผาเธอน่ารักเนาะ
อืม
ป๊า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 แยกบ้านกับป๊าป๊าหมอจริงเหรอพะนะอ้าวป๊าป๊ารู้ได้ไงลูก นั่งกับสิเบิ่งไล่เบิ่งหยังบอกเขาจังใด
อืม นางก็มาเบิ่ง Facebook เบิ่งหยังนี่ล่ะ
ผู้ผาพี่น้องผู้ผาไม่อยากให้ป๊าป๊าแยกกันนอนมันนะ ผู้ผาพี่น้องกอดคนนอกใจเปิดเพลงให้กูเนี่ยโอ้เปิดเพลงเร็วๆ
เปิดอีหลีบ่สิเปิด
เปิดเร็วๆให้มันบอกไปเลยดิเพลงลิขสิทธิ์นี่กูศูนย์ พี่น้อง
เพลงประจำตัวฉันเลย
กอดคนนอกใจลีเดอร์หมอกวินซุมื้อนี่ บ่กอดข่อยบ่หอมข่อยบ่มันหลายปีแล้วบ่ มื้อใดกูก็ได้แต่ เบิ่งทวิตชอรู้เฮียง ศูนย์เล่นหนังจีน พุ่นบอกให้เปิดเพลงนอกใจนี่ ฟ้าไปเปิดให้เฮาพุ่นนี่พี่น้องหมู่เจ้ามาเบิ่ง
มีความสุข
ยิ้มแบบมึงนี่แหละ
ก็ยิ้มปกติไหม
กูขี่กูนี่
ก็ยิ้มปกติไหมวะ
เบอร์ไม่ปกติไม่วะ <laughs> กูศูนย์ สึกได้ตลอดว่านอนกอด
400 แล้วเนี่ยจะถึง 700ไหมเนี่ย
คนที่นอกใจมันหาทุ่มแล้ว กลุ่มเป้าหมายเธอคือกลุ่มอันคนขับอันรถส่งผักอันในตลาดเศร้าตีเพิ่นนอนแล้วปานนี่
ไม่ FC เขาไม่นอนเขารอดูอยู่
เอ้ยเอ้ยมึงไม่ได้หอมแก้มกูโอ้กูยังว่า <laughs> เขาแล้วพี่น้องเอ้ยเขาบ่ได้14กับข่อยแหมเขา14ผู้อื่นแหมเขาบ่ได้ตื่นเต้นกับข่อยแหมพี่น้องเขาเห็นข่อยซ้ำคิดเบิ่งว่าข่อยถอดเสื้อผ้าออกจากห้องน้ำนี่
ชีวิต
มันเฝ้าเอาผ้าคลุมเลยแหม ผ้าคลุมโปงเลยแหม มุดเจ้าบ่ฮู้ดอก เพิ่น ไอฉันก็เป็น
ไอลดลง
ไอฉันก็เป็นผู้หายาหาหยังให้กินน้ำอุ่นน่ะกินแน่น้ำอุ่นน่ะนะมันดีขึ้นน่ะนะ แล้วสิเมาหยัง เมาความรักแล้วนั่นตัว
นั่น
ก่อนคนออกใจเหลือเพลงฉันมันนี่
เดือนเพ็ญเพลงฉันนะ นี่เดือนเพ็ญ
ถ้าเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้ ยายทองกรนะครับเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะทุกคนนะแต่ก็ยังรักษาได้อยู่นะก็มีภาวะไตด้วยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเยี่ยมยายนะยายกำลังใจดีอยู่นะ
ก็รักษาเต็มที่นั่นล่ะ
แล้วก็ทำดีที่สุดนั่นแหละ ข่อยบ่หึงเล่าดอกบ่ดอกว่าบอลหึงแล้วไม่หึงครับ หมอกรวินว่าหึงเล่าดอก
มึงสาบานบ่
เอ้า
สาบานไหม
สาบานไหมนี่
สาบาน
นี่กูยังหัวเราะอยู่นี่
ที่ว่าไม่หึงเนี่ยสาบานไหม
กูไม่หึงค่ะ
สาบานต่อหน้า FC เลยจ้ะ
นี่ต่อหน้า FC ค่ะกูสาบานค่ะ
ไม่ต้องทำนิ้วไม่ต้องหักนิ้วจะขอ
กูสาบานค่ะนี่ค่ะสาบานค่ะ
สาบาน ให้ใครตาย
ไพ่ใต้เราแต่มึงแล้วกูสาบานก็หึงแหม
โอ้
กูเสียจะแตกอีหยัง
ให้ตายกันแล้วแต่มึงแล้วพะนะโอ้ยสาบานแบบนี้
เอ้า มึงอยากแตกกันทำไมเนาะ
แต่บ่รับโทรศัพท์อัน15 นาทีกัน
โอ้ยหนีถอน
เมืองอุบลแตก
3ปีที่แล้ว
เมืองอุบลแตกจ้า
มึงกับไปอีหลีไหนกูเร็วแล้วถอน
ไม่ไปจ้า
คนอย่างมึงนี่
จุดอิ่มตัวของเธอไม่มี
มีความรักไหมก็คิดถึงลูกถึงเต้าถึงคนอยู่บ้านเนี่ยเด้อ
ได้แต่ภาวนา
มันว่าตาบอดหูหนวก
ความดี
ได้ผู้ชายไหมก็แม่นว่าลืมลูกลืมหยังเด้อคุณบาปกรรมเด้อสิบอกให้เด้อ
บ่มีดอกเธอฉันกับมีแต่เธอคนเดียวเนี่ย
ปากคุณปันดง
พอ
เอาปากให้เป็นปันดงพี่น้อง อุ้ยปากกูเป็นเบี้ย ปากเป็นบันดงพี่น้อง หรือเป็นสันนิบาต
สับ
สันนิบาตเจ ปากคุยยิ้มขวำวะ ปากยิ้มขวำ สันนิบาต ขอให้คุณยายหายเร็วนะครับขอบคุณครับทุกคน เธอฉันอยากไปกินร้านส้มตำน้องเบลนี่น้องเบลมาดูฉัน
ไปไหมพรุ่งนี้ไปไหม
ไปกินส้มตำหน่อยวันนั้นจะไปก็ไม่ได้ไป
เบลระเบียบวาทศิลป์
เบลเราจะไปกินส้มตำร้านเธออยู่นะแต่ว่า
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนล่ะ
ขอนแก่นนี่แหละซื้อว่าร้านตำเลย
อยู่หม่องใด
บลูเดี๋ยวไป search เอา เบลจะไปกินอยู่นะแต่ว่า มันต้นเดือนเนาะมันปลายเดือนเนาะมันยากเนาะเพราะอยากเห็นเงินเดือนเงินหยัง
พรุ่งนี้ว่างอยู่นะไปได้อยู่
แต่ ไปแน่นอน ไปแน่นอนแปลว่า ไปดีนั่นแหละพรุ่งนี้ไปเนาะกินส้มตำเนาะตำ แต่แซ่บด้วยสะอาดสะอาดเนี่ยน้องเบล น้องเบลนะคะฝากร้านส้มตำ ตำเลยบ่ซื้อหยังเบล เดี๋ยวมื้อเดี๋ยวสิไปเองสิไปถล่มไปเยี่ยมญาติเขากับไปว่าล่ะ ไปเยี่ยมยายเสร็จแล้วก็ไปเลยไหมล่ะ
ฉันจะรอ
อยู่ตรงนี้หมอเหมือนมาสมุทรใช่ครับนิสัยด้วย บอสโน้ตเหมือนภูผา
ยังไง ยังไง
เอาเธอก็รู้อยู่แล้วนี่ มาสมุทรไม่เคยยอมแพ้ใครเอาชนะอย่างเดียว
ใช่อีก
เมื่อเช้าพี่เล่นของเล่นอยู่ของนางก็มีเหมือนกันแต่นางเอาของนางทิ้งแล้วก็ไปเอาของพี่ ยายกุลก็ถือฉันด่าตัว ตอนแรกฉันหายายกุลเลยยายกุลบอกว่าให้น้องก่อนหน่อยฉันว่าที่นี่ไม่มีของใครคือของใครคนนั้นนี่แหละฉันก็หายายกุลเลย ของอันมหาสมุทรกับมี่แหมของผู้พาก็ผู้พาเล่นอยู่แหมเล่นอันเดียวกันแหม แต่ว่าอยากกันแย่งของอายไม่เข้าใจบ่ อยากแย่งกินแต่มันอายแหมของกับของอันเดียวกันน่ะแหมอายซื้อมาให้น้ำแหมสีม่วงแหม โยนของกับของถิ่มเธอ โยนของถิ่ม แล้วเป็นญาติอายแหม
คอยบอกเป็นเด็กน้อยเนาะ
เป็นญาติอายยายกุลว่าผู้ผาให้น้องหน่อยผู้ผาค่อยเอาอันใหม่ลูกเส้นหายเลยวะไม่ของพี่ของพี่ที่นี่บ้านนี้ไม่มีเสียสละให้น้องก่อนจังสิ เพราะฉันหายปุ๊บมาสมมติหนาจอยไปนี่
มื้อเช้านั่นก็ดีๆอยู่เดะล่ะ
ผู้ผาก็เดี๋ยวหายคือเก่า ผู้ผาก็หายเลยตัวผู้ผาพวกก็เลยบ่เหรียญพวกเลยยาวข้างนอก
เมื่อเช้าก็น่ารักอยู่เดะล่ะ
โอ้แล้วแต่อยู่น้ำไผ่ ผมเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวครับทุกคน ข่อยเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวพี่น้อง ข่อยสิหาคนข่อยบ่หาคนมาเลี้ยงลูกข่อยดอกข่อยเลี้ยงเอง ได้ยินบ่นี่ ฉันไม่หาคนอื่นมาเลี้ยงลูกฉันนะฉันจะเลี้ยงเองค่ะ
เป็นพยานด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าหมอเป็นอะไรไปเนี่ย <coughs>
เธอไม่เป็นห่วงฉันนะบอกว่าอยู่แล้ว
ถ้า ถ้าฉันตายก่อนเธอนะแล้วถ้าเธอ
กูสิให้อยู่
พาใครมานะ
มึงมาหลอกกูติอ่ะเดี๋ยวเคยไม่เธอเล่าก่อนเร็วๆตอนนั้นเรามีสัญญากันเมื่อ 5 ปีที่แล้วเอาเบาเร็วๆเร็วเร็ว
แบบคุณนายลั่นทมเลยนะ ใช่ ก็คือ
เร็วพูดเรื่องนี้ยังไม่มีใครรู้เราไม่เคยพูดเลยนะ เราทุกคนอันนี้เป็นแบบซีเคร็ตเลยนะพวกเราแบบอันนี้เป็นความลับเลยนะทุกคนเล่า
อืม ก็คนคนนั้นก็ต้องพิสูจน์ตัวเองว่าแบบ
ไม่ถ้าเธอบอกว่าถ้าเธอตายก่อน
อืม
ทรัพย์สมบัติฉันยังไม่ได้
ใช่
ต้องเก็บศพเธอน่ะไว้ในบ้านก่อน
90 วัน
3 เดือน
อืม ต้องผ่านโปรโมชั่นนี้ก่อน
นั่งวันนี้เป็นคุณนายหลำต้มพี่น้องสมัยได้ข่อยหัวลายครับ
ฉันก็กลัวเด็กเธอมา
นั่ง มาผานสมบัติ
วังฮุบสมบัติฉันไงที่หาไว้น่ะนะ ฉันก็กลัวว่าแบบว่าที่หาไว้เยอะๆมันก็จะแบบว่า
ลูกสิบ่ใหญ่จังสิบ่
ลูกจะไม่ได้ใช้เออ
พี่น้องนั่งบอกอีหลีนี่แต่ก่อนอ่ะ
อันนี้จริงจังนะเนี่ย
นางบอกว่า
เดี๋ยวจะให้ทนายร่างสัญญาเลย จะให้ทนายร่างสัญญาว่า
ถ้าเธอตาย
ต้องทำยังไงบ้างอืม
ต้องอยู่ในโรงเย็น3 เดือน
ต้องเก็บฉันไว้ในโรงเย็น3 เดือน แล้วก็
ให้ฉันผ่าน แล้วเอา
ต้องมาอยู่บ้านหลังเดียวกันเธอต้องพาเด็กเธอมาอยู่บ้านหลังเดียวกันกับฉัน
ฉันไม่มีเด็กแม่
มีแน่นอน
ฉันไม่มีค่ะ
มีแน่นอนคนอย่าง
แล้วถ้ากูตายล่ะอะ
ถ้าเธอตายก็ตายก็ตายสิก็ไม่เห็นเป็นไรนี่
ถ้ากูตายนี่มึงสิพาเด็กมาบวชจูงกูสันเถาะ ไปบวชจูงแล้วแน่แล้วจังงันบ่มาหลอกมาหลอนจังสี่ติ
เธอไม่ตายง่ายหรอก
มึงอย่าว่าวู้ ยังกับบ่แน่นอนดอก ฉันตายไม่ได้ค่ะลูกฉันยังไม่โตค่ะฉันพูดเลย นั่งโออีพี่น้องสมัยได้กินนั่งแบบจริงจังเลยพอนั่งหักข่อยหลาย นั่งสะออนข่อยนั่งหักข่อยนั่งยันนั่งข่อยมีนั่งว่าขันฉันตายเธอต้องขันเธอจะมีเด็กเธอต้องพาเด็กมาอยู่บ้านแล้วก็อยู่กับศพฉันก่อนนั่งมา
อืม
แบบคุณได้หลั่นทมเลยนะของสิเลยบัดซุมือนี่นั่งไม่เคยถามหาจ้าเจมี่แต่บอกว่าเธอเอาทรัพย์สมบัติไปหมดเลยฉันขอแค่100 ล้านนั่งบอกแบบนี้ พออย่านั่ง
200 ล้าน
กูให้มึง200นั่นแหละนั่นเป็นชีวิตนั่งอยากไป14อีกครั้งพี่น้อง ทุกวันนี้เธออยากไป14อีกเธออยากอยู่
ฉันจะไปอยู่อังกฤษ ฉันจะไปอยู่อังกฤษกับลูกฉัน
เศร้าเศร้าเศร้า
กับภูผากับมหาสมุทร
เฮ้ยมึงเจอเด็กมาบวชจูงกูกับว่าโรยางกูไปหลอกไปหลอนบวชจูงพี่เขาหน่อยเผื่อพี่เขาแบบว่าขึ้นสวรรค์ให้อภัยว่าผากมึงเอ้ย มึงฉลาดเนาะ มีเนี่ยยิ้มมีเดสไนเนี่ยหลายมือแล้วแต่พันมีออกจากเฮียน2 โมงเช้ากลับบ้าน2 ทุ่มนี่
โอ้ย
โทรหาบ่รับนี่หลายเครื่องนี่
ออกจากบ้าน2 โมงเช้ากูก็ไปส่งลูกส่งลูกเสร็จกูก็ไปโรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลทั้งวัน กลับมาบ้านก็6 โมงเย็น เธอน่ะตื่น11 โมงกว่าเธอจะออกจากบ้านตื่น11
บางวันค่ะ
โมง5 โมงเย็นมึงก็ไปตีแบดตีแบดเสร็จมึงก็ไปกินเหล้าที่ร้านมานิดต่อแล้วก็ไปต่อดึกตี 2ตี 3ถึงฟินคลับ
ฉันตื่นเช้าค่ะ
กลับมาอีกทีก็ตี 5
ฉันตื่นเช้าฉันมาดูมาเล่นกับลูกก่อนค่ะฉันต้องมาโอนเงินให้กับ บัญชี88บัญชีค่ะ
เล่นไม่ได้ เอาเพลงอย่าง
ผู้ใดล่ะ เพื่อนเอาเพลงอย่างโอ้ยอยากลองให้กูเตะอ่ะโอเคเอามา เอามาอีเถ่าเอ้ย คิดเบิ่งว่าไอเสื้อข่อยก็บ่เคยว่าบ่เคยหยังพี่น้องเอ้ยเจ้าคือเอาโลด ความหักข่อยนี่
เพลง เพลง
โอเคจะนอนแล้วเนาะง่วงนอนไป
จะนอนแล้วเหรอ
บ่ง่วงดิมันหาที่บ่ได้
สรุปว่าจะให้หอมไหมนี่ ให้กอดไหมนี่ไปส่งกำลังใจให้ไหมนี่
เอาไม่กอดกันเลย เอากอดนะ จะกอดกูหลายหุ่น โอ้โห มึงเป็น
มาสิหอมก็ได้อะ
บ่ต้องหอมดอกไม่จริงบ่
ไม่จะหอมเอามือออก เร็ว เอามือออก เอามือออกมึง
ต้องหอมด้วย
เอามือออกจะหอมเอาแก้มมา
โอ้ กูอยากหัว กูอยากหัวพี่น้อง กูอยากหัว เกิดมาในชีวิตกู กูต้องมาเจออย่างแบบนี้ โอ้ย อยากหัวพี่น้องเอ้ย เอามึงประสาทนะมึงเอามือมึงปิดไว้มึงก็หอมมือมึงเนาะ เออหอมมือเจ้าของแม่
หอมมืออะไรก็หอมแก้มเถอะ
มึงหอมมือมึงค่ะมึงเอามือมาปิดแก้มกูแล้วก็หอมจุ๊บเอาจุ๊บเอาค่ะ เขินตัวว่าต่อยข่อยยักเทียจะว่ามันหน่อยสิไม่ใช่เพิ่น หมอกรุณไม่ต้อยฉันมากี่ปีแล้วคะเธอไม่ยังพวกเธอไม่รู้อย่าพูดค่ะ ซ้ำนี่ล่ะโอเคพี่น้องไปก้อนกูอยากอายคน